สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่กับช่อง OY channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จะพาไปสำรวจแปลงอ้อย ตอนนี้อ้อยแปลงนี้เด้อจ้า ปลูกเดือนพฤศจิกา ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักเดือนล่ะ พฤศจิ เอธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 6 เดือนจ้ะ อ้อย 6 เดือนจ้ะ มาเบิ่งความงามของอ้อย สูงแล้วเด้ สูงท่วมหัวแล้วตอนนี้ อ้อยก็เริ่มมีขอตา เนี่ย เบิ่งข้ออ้อย เริ่มมีข้อตา เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย บังกล้อง มีข้อตา ถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ดี แปลงนี้ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะ ใส่เทื่อเดียวตั้งแต่ตอนปลูกพู้นละ แล้วก็มีการฉีดยาไป ฉีดยาฆ่าหญ้าไปอีกรอบหนึ่ง แต่ถือว่างามอยู่เด้เนาะจ้ะ หรือจั่งใดก็ซอยกันคอมเมนต์มาให้เบิ่งนะจ้ะ มาเบิ่ง อันนี้มาตรวจแปลงอ้อย มาเบิ่งอัปเดตว่าอ้อยจั่งใด จั่งปีนี้จักสิเป็นราคาแบบใดเนาะ มารอลุ้นนำกันไปจ้ะ ชาวไร่อ้อยกะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ พามาเบิ่งอ้อยซื่อๆ จ้า สวัสดีจ้า